สวัสดีค่ะน้องเชลมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ ต้นแรกนี้นะคะคือเพชรจอมทองนะคะ ไปคู่กับสาวนครชัยศรีนะ แต่ด่างน้อยเนาะเอาไป 99 นะคะ อันนี้นะคะเป็นสาวนครชัยศรีอันนี้เป็นด่างนะคะ 99 บาท โอ้อันนี้นะคะ2ต้นคู่ไป 110 บาทนะลูกค้า ตัวนี้ค่ะเจ้าสาวป้ายชมพูนะคะ อยู่ในโปร 99 บาทเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจมีปลายทางทั่วประเทศนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะน้องคือมัคควานรังสรรค์ลูกค้าต้นนี้เนาะกำลังมีหน่อแทงขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวนี้ก็ไป 99 นะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะกำลังมีหน่อแทงขึ้นมานะคะ 99 บาทเนาะ ต่อมาค่ะชัยชนนะคะ อันนี้ต้นเดี่ยวเนาะเอาไป 99 บาทนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแดงเลยนะคะ นี่ค่ะชัยชนนะคะ อยู่ในกระถาง 5 นะคะ บอนสีทุกตัวอยู่ในกระถาง 5 นะคะ 99 บาทค่ะ เมื่อลูกค้าได้รับนะคะ แนะนำให้เปิดช่วงเย็นเนาะเอาแช่น้ำรองถาดรองน้ำไว้นะคะเดี๋ยวเขาจะสดชื่นปกติ ตัวนี้มี 2 ต้นลูกค้าเอาไป 110 บาทนะคะ 110 บาทเนาะ ตัวนี้อสงไขยนะคะอยู่ที่ 99 บาทนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถาง 5 แล้วนะคะ ลูกค้า เอาไป 99 บาทนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นพื้นหน้ากัดชมพูนะคะ ป้ายเขียวอันนี้เรือสุพรรณหงส์ค่ะ 99 บาทนะคะ ใบจะยาวแล้วก็จะกัดสีแดงนะคะ ต่อมาค่ะกิติมาเจนจิลานะคะเหมือนจะมีอยู่กระถางเดียวเนาะลูกค้า ตัวนี้ก็เอาไป 99 นะคะ ตัวนี้นะคะนายเมืองนะคะนายเมืองกระถาง 5 99 บาทค่ะ ตัวนี้สาวเพชรบุรีนะคะ 99 บาทค่ะ สาวเพชรบุรีนะคะ มาที่ตัวนี้บ้างนะคะ น้องคือหลวงตะเมืองนะคะ 99 บาท ตัวนี้จะด่างเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็มาบัวสวรรค์นะคะ กระถาง 5 ป้ายสวยๆเลย 99 บาทเหมือนกันค่ะ ซื้อครบ 500 จัดส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ถ้าซื้อไม่ครบมีค่าส่ง 50 บาทเหมาๆเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ ทางนี้นะคะ น้องคือวิจิตรจินดานะ ตัวนี้หน้าแดงนะ ลูกค้าเอาไป 89 นะคะ ตัวนี้หนุมานประสานกายนะคะ 99 บาทค่ะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง 5 ตัวนี้มีสำรองเนาะ 99 บาทนะคะ ชื่นชอบต้นไหนนะคะ ก็โทรมาจองกันได้นะคะ ตัวนี้มหาชัย ป้ายแดงๆเลยค่ะ 99 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะ เจน 2 ลูกค้าตัวนี้นะคะ 99 บาทค่ะ เนี่ยค่ะเจน2หน้าชมพูอันนี้เจน1อันนี้ก็99บาทเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะเขาจะป้ายแดงเนาะถ้าเจน2จะป้ายชมพูนะคะนี่แต่ว่าหน้าตาจะคล้ายกันแต่ว่าคนละสีแค่นั้นเองนะคะสวยๆเลยไฟให้โปร99บาทเหมือนกันนะคะตัวนี้หนุมานเชิญธงนะลูกค้า หนุมานเชิญธงไปคู่กับอะไรไฟไม่แน่ใจนะไฟให้ไป89บาทเนาะ89บาทมาดูต้นนี้ค่ะเกาะเกร็ดนะคะ99บาทนะคะกระถาง5ล้นเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะน้องคือปีกกินรีค่ะลูกค้าตัวนี้ไฟให้ไปที่80บาทเนาะตัวนี้มี2กระถาง80บาทปีกกินรีค่ะบอนใบแบบ สวยๆเลยใบยาวๆนะคะสีแดงเนาะตัวนี้กุมภกันลูกค้าไป80บาท กุมภกันนะคะมีหูใต้ใบเนาะ ต้นละ80บาทนะคะ นี่ค่ะกัดสีสวยๆเลยต่อมาสีปาดลูกค้าไป80บาทสีปาดนะคะใบสวยนะคะใบชะลูดยาวๆแล้วก็กัดสีสวย มาดูทางนี้กันบ้างนะคะแต่ละต้นอยู่ในกระถาง5กันแล้วหมดเลยนะลูกค้านี่แพลนกล้องให้ดูก่อนเลยนะคะ รอบจัดส่งนะคะเป็นรอบวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะลูกค้า นี่นะคะมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะชื่นชอบต้นไหนลูกค้าลองเลือกกันดูนะคะ ตัวนี้จะเป็น วิจิตรจินดานะลูกค้าหน้าชมพูตัวนี้มีหน่อแล้วนะคะลูกค้าเอาไป99บาท แล้วก็ตัวนี้นะคะนางกิริณีเทวีกับสุนทรภู่99บาทค่ะ99บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์ลูกค้าไป80บาทเนาะ80บาทแต่ต้นใหญ่แล้วนะคะกำลังกัดสีนะคะ อันนี้จะเป็นอุ้ยลูกค้านางกิริณีเทวีเหมือนกันแต่ว่าเนี้ยจะไปกับมนมายาเนาะแต่ยังไม่เปิดด่างลูกค้าเอาไป99บาท ตัวนี้พระโมคคัลลานะนะคะ80บาทค่ะพระโมคคัลลานะเนาะ ต้นโตๆเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นวิชุดาป้ายนะคะไปกับเท้าจตุรพักษ์ลูกค้าไป99นะคะ2สายพันธุ์คู่กันไปเลยค่ะ99บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิชุดานะคะไปคู่กับ เท้ารำไพป้ายค่ะเอาไป99บาทนะคะ99บาทเนาะ ต่อมานะคะตัวนี้จะเป็นวิชุดาป้ายไปคู่กับไกลทองลูกค้า99บาท มีหน่อแล้วนะลูกค้า2สายพันธุ์ในต้นเลยนะคะตัวนี้จะเป็นพันดาวนะคะพันดาวก็99บาท2ต้นคู่นะคะในกระถางเนาะ 99 บาทนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้เป็นอัศกรรมมารสูรไปคู่กับประทูตทันค่ะ 99 บาทค่ะลูกค้า นี่นะคะ กระถาง 5 แล้วนะ อันนี้จะเป็นยักษ์ปักหลั่นนะ เขาจะป้ายออกเป็นแบบเงินน้ำตาลนิดนึงค่ะ 99 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ ต่อมาค่ะ เทวาสุวรรณ ด่างเหลืองด่างขาวเลยลูกค้า 99 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่กัดเม็ดแดงๆนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็น เกาะเกร็ดนะลูกค้า ตัวนี้ก็เอาไป 99 บาทนะ ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีลูกค้าไปคู่กับ อุสามณีฟอร์มกอนะ 130 บาทนะคะ เมื่อกี้คือเป็นกอเลยลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสาว 99 นะคะ เป็นไซส์ 99 บาท ตัวนี้จะเป็นสืบมัคคาค่ะ หนุมานสืบมัคคานะคะ 99 บาท ตัวนี้จะเป็นอุสามณีลูกค้าสวยมาก เอาไป 99 บาทนะคะ กัดสีสวยเลยนะคะ 99 บาท ตัวนี้นะคะลูกค้าต่อมาค่ะ ไกรทองประเสริฐนะ เป็นฟอร์มกอเลย 99 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ เพชรบ้านปทุมนะคะ บอนป้ายนะคะ 99 บาทนะ เป็นพื้นเขียวอ่อนแล้วป้ายชมพูนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์ฟอร์มกอเลยลูกค้า น้องไฟให้ไปที่ตัวนี้100 บาทนะคะ 100 บาท ตัวนี้จะเป็นเพชรมณีค่ะ 99 บาท บอนใบหนานะคะ เดี๋ยวจะกัดสีชมพูนะ เต็มใบสวยมาก ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นทศกัณฐ์ลูกค้าเป็นงานแบบฟอร์มกอนะ มีหน่อแล้ว 99 บาทนะคะ ตัวนี้กัดหน้ามาแล้วนะ ใครที่จะเอาไปรอฝนนะลูกค้า ตัวนี้คือแบบมีหน่อแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสืบมัคค่ากับ ยักษ์ปักหลั่นนะลูกค้า เมื่อกี้นะคะเอาไปที่110 บาท อันนี้จะเป็น คอนบุรีนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ไฟเซลให้นะลูกค้า แบบว่าเจ้าบัวแก้วยังไม่เปิดเนาะ 80 บาท ตัวนี้นะคะ สืบมัคคานะ อยู่ในโปร 99 บาท หนุมานสืบมัคคา ต่อมาหลวงพ่อพูน 2 ต้นในกระถาง 99 บาทค่ะ มาดูทางนี้กันบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไผ่ขวัญสิรินะลูกค้า 99 บาท เริ่มเปิดป้ายมาแล้วนะคะ 99 บาทนะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นบุษรินนะคะ 99 บาทค่ะ บุษริน มีความด่างนะลูกค้า ต่อมาอันนี้ก็บุษรินเหมือนกันค่ะ 99 บาทนะ ยิ่งถ้าพ้นหน้าหนาวนะลูกค้าสวยมากเลย ตัวบุษรินตัวนี้นะคะ หน้าฝนแบบด่างสวยมาก อันนี้ดารานพรัตน์ค่ะ 120 บาทนะลูกค้าต้นใหญ่เนาะ อันนี้จะเป็น ไฟลืมชื่อลูกค้าไป 99 บาท รัตนรุ่งเรืองค่ะ รัตนรุ่งเรืองเนาะ อันนี้หลวงตาเมือง 99 บาทเหมือนกัน 99 บาทเนาะ โปร 99 บาท หลายต้นเลยแหละลูกค้า ต่อมานะคะ ด่างเยอะเลยนะคะ ต่อมาเนี้ย ไฟลืมชื่อลูกค้าไป 99 บาทนะ เดี๋ยวไฟดูชื่อให้นะตัวเนี้ย อะไรผลนะ ไฟก็ลืมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไฟไปเปิดให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเพชรพระอุมาฟอร์มกอนะลูกค้า ตัวนี้ 120 บาทค่ะ ไปเป็นงานกอแบบนี้เลย 120 บาท มีหน่อ คือเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรจอมทองแผงลูกค้าตัวนี้นะ 99 บาท สวยมากตัวนี้นะคะ เป็นหน้าแผงชมพูเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มณีเมธามีหน่อแล้ว 130 บาท มณีเมธานะคะ ตัวนี้แตกหน่อเก่งมากๆ แล้วก็ดาราประกายแสงนะคะ วันนี้เอาไปที่209 บาทนะคะ 209 บาท ลูกค้ากระถาง 5 เลยนะคะ นี่เปิดได้สวยๆ เดี๋ยวไฟจบคลิปไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ